คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่วันนี้อยากจะทำธุรกิจ อยากจะได้ผลลัพธ์ใหม่ในชีวิต และแน่นอนคุณอยากได้เครื่องมือออนไลน์ แต่คุณอาจจะกลัวกังวลว่าคุณจะเริ่มต้นยังไง คุณจะทำได้ไหม คุณจะต้องเสียเงินไปเรียน ทำนู่นนี่นั่นหรือเปล่า และจะได้ผลลัพธ์จริงไหม รวมไปถึงเพื่อนๆที่ทำออนไลน์กันอยู่ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมคุณเหนื่อยเหลือเกินที่มันไม่เข้าเป้ากับปัญหาทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ad ราคาสูงเกินไปทำต่อไม่ไหว คอนเทนต์ไม่โดน หากลุ่มเป้าหมายไม่เป็น สินค้า mass เกินไปผลลัพธ์ไม่ชัดเจน กำไรน้อยชน rate กันวุ่นวาย สต็อกเยอะ สต็อกจม รวมไปถึงปิดการขายไม่ได้หรือว่าทำไม่เป็น หากทั้งหมดนี้ที่อ้อนพูดถึง เราสามารถเคลียร์และแก้ปัญหาได้ทั้งหมด และคุณยังอยากได้ผลลัพธ์นั้นอยู่ หรือคุณอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ในชีวิตจริงๆ อ้อนพร้อม support เคลียร์ทุกอย่าง จับมือทำลงมือทำด้วยกันและรับผิดชอบผลลัพธ์ทั้งหมด หากคุณอยากได้ผลลัพธ์นั้นจริงๆ มาค่ะ ทักมาหาพวกเราค่ะ พวกเราพร้อม support ยินดีทุกความฝันและความสำเร็จค่ะ